สวัสดีค่ะ พบกับ Apo Astro เจ็ดห้า ดูดวงชะตาไพ่ยิปซี การดูดวงชะตาไพ่ยิปซีเป็นการดูดวงโดยรวมนะคะ เป็นการดูของคนปีมะเส็งในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ Apo Astro เจ็ดห้า ขอเป็นตัวแทนจับไพ่กับชาวปีมะเส็งนะคะ ชาวปีมะเส็งในเดือนเมษายนนี้ ดูว่าคุณมีแต่งานค่ะ งานกับงานจริงๆค่ะ งานคุณหนักมากค่ะ แล้วอาจจะเกิดปัญหาขัดแย้งกันหรือเปล่าคะในเดือนเมษายนนี้อาจจะมีการพูดคุยหรือการงานบางสิ่งบางอย่างอาจจะไม่ลงตัวนะคะ ทำให้คุณต้องแก้ไขในปัญหานั้นมากเลยค่ะ คุณมีงานรุมเข้ามาเยอะเหลือเกินค่ะ แล้วยังต้องตกลงเจรจาหรือทำอะไรที่กับคนหมู่มาก ซึ่งบางครั้งมีการขัดแย้ง ซึ่งทำให้ไม่สามารถที่จะแบบเจรจากันได้ และอาจจะเกิดการทะเลาะเบาะแว้งนะคะ ต้องระวังนิดนึงนะ ว่าถ้ามีอะไรก็ใช้สติ ใช้ ใช้สัญชาตญาณของความ รอบคอบตั้งใจและพยายามที่อดทนอดกลั้นอยู่ให้ได้นะคะ เพราะเดือนเมษายนเนี่ยเหมือนมันเป็นเดือนที่ทำให้คุณนั้นมีปัญหาที่ต้องคิดหลายอย่างทำให้คุณรู้สึกกังวลใจค่ะ ตอนนี้คุณสู้จนหลังชนฝาแล้วอะ สู้จนสุดฤทธิ์สุดเดชแล้วอะ คุณทุ่มเททำทุกสิ่งทุกอย่าง แต่คุณก็ยังแก้ปัญหาอะไรหลายๆอย่างไม่ลงตัว ทำให้คุณรู้สึกเริ่มลังเลเริ่มไม่ไหวแล้ว คุณรู้สึกว่าคุณควรจะหยุดตรงนี้ไปเริ่มต้นใหม่กับโอกาสที่มีใครบางคนหยิบยื่นให้คุณหรือเปล่า เพราะในโอกาสเนี้ยที่คุณ มีเหมือนมีใครบางคนกำลังจะเข้ามาหยิบยื่นสิ่งดีๆให้คุณ กำลังจะบอกกับคุณว่าคุณมีโอกาสเริ่มต้นใหม่นะคะ ในเดือนเมษายนเนี้ย ในขณะที่คุณเกิดความลังเลเกิดมีปัญหาในการทำงานที่ หรือเปล่า ถ้า ถ้า ถ้าคุณมีปัญหาอยู่เนี่ย อุปสรรคในการทำงานของคุณเยอะจนทำให้คุณรู้สึกว่าคุณเบื่อหน่ายแล้วแหละ คุณรู้สึกว่าอยากจะวางมือแล้วแหละ แต่คุณก็ยังสู้ คุณไม่สามารถที่จะปล่อยไปได้นะตอนนี้ เพราะฉะนั้นคุณก็จึงต้องคิดให้อย่างรอบคอบนะคะ ใช้สัญชาตญาณแล้วก็คิดพิจารณาให้ดี จะทำอะไรก็ตั้งใจนะคะ ตอนนี้ใจคุณมันรู้สึก เรียกว่าวนเวียนอยู่กับเรื่องแต่ปัญหา มันสับสนไปหมดอะ แทบจะเอาตัวไม่รอดแล้วอะ ตอนนี้ปัญหาทุกอย่างมันรุมเข้ามาหลายอย่างเหลือเกิน ทั้งตอนนี้เหมือนคุณจะมีปัญหาเรื่องเงินที่ต้องหมุนเงินมากเป็นพิเศษด้วยหรือเปล่าคะ คุณทุ่มเททำอะไรลงไป ตอนนี้คุณทุ่มเทจนสุดตัวแล้วอะ คุณเหนื่อยเหลือเกินอะ คุณเหนื่อยจนแบบว่า จะทำยังไงดี ทุ่มไป ทุ่มเทแล้วคุณก็ยังแบบมันยังมีอะไรที่แบบประเดประดังทำให้คุณเอ้ยกังวลใจมากอะ คุณกำลังมีการต้องใช้จ่ายเงินมากเป็นพิเศษค่ะ คุณต้องมีการหมุนเงิน คุณต้องรู้สึกว่าตัวเองจะชักหน้าไม่ถึงหลังแล้ว คุณต้องค่อยๆนะคะ คุณมาถึงทางเลือกที่คุณจะเลือกทำอะไรแล้ว คุณต้องเลือกนะคะ โอกาส ที่มันจะเข้ามามันก็มีค่ะ แต่ว่าคุณต้องแก้ไขสะสางงานนี้ให้เสร็จเรียบร้อยไปก่อน คุณจะทิ้งไปเลยไม่ได้ค่ะ เพราะว่าทุกอย่างมันจะกลายเป็นเกิดปัญหาตามมาทีหลัง และเมื่อคุณแก้ไขปัญหานั้นได้ คุณขจัดปัญหานั้นได้ คุณก็จะสามารถผ่านไปสู่ความสำเร็จได้ค่ะ จะมีความสำเร็จรอคุณอยู่ค่ะ ไม่ต้องกลัว ปัญหาอะไรที่มันเกิดขึ้นอยู่เนี่ย มันเกิดจากอารมณ์ของคุณ อารมณ์ที่คุณคิดว่าคุณควรจะทำยังไงดี คุณแก้ปัญหาไม่ออกอะ คุณคลายทุกข์ไม่ได้อะ คุณรู้สึกกังวลเหลือเกิน คุณแบบทำอะไรก็มันก็กระทบกระทั่งไปกับทุกคนไปหมด ถ้าคุณทำอะไรรุนแรง คุณก็กลายเป็นเกิดปัญหาใหญ่มีปัญหาอีก แต่ถ้าคุณทนุถนอม รู้จักใช้วาจาหรือพูด อะไรที่แบบทำให้รู้สึกว่าสร้างความเป็นมิตรที่ดีอยู่ เขาก็จะมีคนคอยสนับสนุนและคุณจะได้รับโอกาสแห่งความสำเร็จนั้นได้นะคะ แต่เรื่องการทำงานของคุณขอเน้นหนักนะคะ คุณต้องอดทนให้มากเลย เพราะคุณมีปัญหาหนักที่คุณต้องแก้ในงานเยอะเหลือเกิน มันมีงานเข้ามาเยอะมากค่ะ เดือนเมษายนเนี้ย คุณมีงานที่ต้องทำเยอะ แล้วคุณเกิดมีความสับสนและลังเลอะไรหลายๆอย่าง คุณเหมือนคุณท้ออะ แล้วคุณพยายามทุ่มเททุกอย่าง คุณใช้ความรอบคอบทุกอย่างแล้วสะกดความรู้สึกว่าอดทนอดกลั้นแล้ว แต่มันก็ยังแก้ปัญหาไม่ได้ ทำให้คุณท้อเหลือเกิน คุณทุกข์หนักเหลือเกิน แต่อย่ากังวลไปค่ะ คุณมะเส็งเนี่ยค่ะ คุณก็จะมีโอกาสมีคนมาหยิบยื่นให้คุณแล้วค่ะ คุณจะมีอะไรเล็กๆน้อยๆเข้ามา ถึงแม้มันจะเข้ามาเพียงเล็กน้อยเป็นการโอกาส แค่การเริ่มต้นเพียงเล็กน้อยมันก็ทำให้คุณสบายใจขึ้นค่ะ คุณต้องหมุนนะคะ คุณต้องหมุนเงิน หมุนเงินมากเลยค่ะ เดือนเมษายนเนี้ยคุณต้องหมุนเงินหนัก แต่ก็มีค่ะ มีเงินเข้ามานะคะ มีเงินเข้ามาให้คุณหมุน คุณอาจจะหนักในช่วงต้นเดือนค่ะ ช่วงต้นเดือนเนี่ยขอบอกเลยคนปีมะเส็ง ทั้งงานก็หนัก งานที่เข้ามาเนี่ยมารุมมาตุ้มก็หนักอยู่แล้ว การเงินคุณก็ยังหมุนแทบสายตัวแทบขาดด้วยค่ะ คุณต้องใช้ความรอบคอบนะคะ ตอนนี้ชีวิตคุณน่ะกำลังต้องใช้ความอดทนอย่างมาก แล้วคุณกำลังจะถึงจุดอิ่มตัวแล้ว และคุณก็กำลังจะเลือก เพราะฉะนั้นคุณ ค่อยๆตัดสินใจนะคะ ใช้วิจารณญาณให้ดี พิจารณาก่อน ให้รอบคอบที่สุด แล้วค่อยเลือกนะคะ เพราะคุณมาถึงความลังเลค่ะ ตอนนี้คุณจะเลือกทำอันนั้นดีหรืออันนี้ดี เพราะมันหลายสิ่งหลายอย่าง มันทำให้คุณเกิดความลังเลค่ะ เรื่องปัญหาเรื่องเงินคุณก็ต้องแก้ ปัญหาเรื่องงานคุณก็ต้องสะสาง มันทำให้คุณเกิดความกังวลใจ คุณค่อนข้างจะมีปัญหาเรื่องงานและเรื่องเงินค่ะ เดือนเมษาเนี่ย แต่สุดท้ายมันก็มีโอกาสดีๆ ทำให้คุณได้รับโอกาสใหม่ๆค่ะ และคุณผ่านมันไปได้ คุณจะประสบความสำเร็จนะคะ คุณต้องอดทนให้อย่างมากเลยค่ะ อย่า อย่าใช้อารมณ์เด็ดขาดค่ะ แล้วคุณจะสามารถขจัดปัญหาที่ ที่มันหนักหนาสาหัสนั้นได้ แล้วเหมือนมันแบบเหมือนขจัดไปอย่างปลิดทิ้งเลยอะ คุณจะแบบรู้สึกว่าเอาชนะมันได้ และคุณจะชนะได้ชัยชนะอย่างสมบูรณ์แบบอย่างภาคภูมิใจด้วยค่ะ คุณต้องอดทนมีสิ่งเดียว และคนหลายคนจะมายินดีกับคุณ จากที่คุณเคยทุกข์แค่ไหน คุณจะสบายค่ะ คุณจะได้รับความสำเร็จ คุณจะมีเกียรติค่ะ คุณจะมีเงินเข้ามาในตอนท้ายค่ะ ไม่แน่นะคะ ช่วงปลายเดือนเนี่ย คุณจะมีเงินอะไรเข้ามาฟลุกๆ หรือมีเงินก้อนเข้ามาช่วยคุณ จากความบากบั่นนั่นแหละค่ะ ความบากบั่นของคุณที่คุณทำอยู่นั่นแหละค่ะ มันทำให้คุณได้โอกาสใหม่ๆ ได้โอกาสใหม่ๆเข้ามา เพราะฉะนั้นคุณจงคว้าไว้นะคะ และอะไรที่คุณลังเลอยู่ คุณก็ปล่อยมันไปได้ ปล่อยมันได้ก็ปล่อยนะคะ อย่าไปคว้าอะไรไว้แบบไม่ลืมหูลืมตาสู้จนหลังจนฝาสู้จนแบบสุดตัวแล้วอะ อย่าแบบทำอะไรโดยที่แบบลืมตายอะ เขาเรียกว่าคนปีมะเส็งเนี่ยทำอะไรเรียกว่าลืมเลยว่าตัวเองต้องทำสุดฤทธิ์จนลืมตาย เพราะฉะนั้นไม่ได้นะคะ คุณต้องตั้งสตินะคะ ต้องสู้แล้วมันจะได้ได้ความสำเร็จกลับมาค่ะ ความสำเร็จรอคุณอยู่ค่ะ อย่ากังวลค่ะ เดี๋ยวก็มีสิ่งดีๆเข้ามาหาคุณ คุณจะมีเงินทองเข้ามาค่ะ ถึงเริ่มต้นมันจะมาเล็กๆน้อยๆ มาจากความอะไรทั้งหลายแหล่ ทั้งโอกาสที่ดีที่มันมีให้คุณก็จะมีค่ะ ไม่ใช่มีแต่สิ่งแย่ๆเข้ามาหาคุณ คุณจะได้รับความสำเร็จใน ในที่สุดค่ะ คนปีมะเส็งคุณอย่ากังวลไปค่ะ งานของคุณมันหนักจริงๆค่ะ เดือนเมษาเนี่ยงานหนัก แล้วคุณก็เลยเกิดมีความทุกข์ท้อใจขึ้นมาบ้าง มันเหนื่อย มันท้อ ระวังนะคะ ระวังสุขภาพเรื่องโรคเครียดนิดนึง คุณจะกลายเป็นคนมีสภาวะที่แบบกดดันตัวเองอะ กดดันตัวเองจนกลายเป็นคนที่แบบคิดวนไปวนมา คิดสลับสับเปลี่ยน คิดเรื่องงาน เรื่องอุปสรรค เรื่องเงิน คิดจนแบบทำให้คุณกลายเป็นเหมือนสติแตกไปช่วงหนึ่งเลยนะคะ คุณต้องควบคุมอารมณ์ให้ดีนะ นั่งสมาธิบ้างก็ดีนะคะ นั่งสมาธิผ่อนคลาย ปล่อยวาง ปล่อยวางบ้างค่ะ คุณเอาปัญหาทุกอย่างมารุมไว้ที่คุณคนเดียวไม่ได้นะคะ คุณทุ่มเททำทุกอย่าง ภาระหน้าที่ในตัวคุณมันหนัก คุณเป็นคนที่อยู่ในสภาวะของคนที่ต้องดูแล หรือว่าต้องทุ่มเท แล้วคุณก็ทุ่มเทเต็มที่ คุณทำเต็มที่ค่ะ แต่คุณต้องรักษาตัวเองบ้างค่ะ ร่างกายของคุณต้องพักผ่อนบ้างนะคะ พักผ่อนบ้างค่ะ หยุดพัก ทำงานสะสาง ในส่วนที่สะสางได้ อันไหนที่ไม่ได้ก็พักไว้ แล้วก็เริ่มต้นใหม่ค่ะ แล้วคุณก็จะสามารถผ่านมันไปได้ค่ะ ความสำเร็จก็จะมาหาคุณ การที่คุณได้ฝ่าฟันทุกอย่างมา ความสำเร็จมันรอคอยคุณอยู่ค่ะ แต่คุณเหนื่อยหน่อย คุณเหนื่อย เพราะคุณเป็นคนที่ชอบทำอะไรด้วยตัวเอง ไม่ชอบงอมืองอเท้าว่างั้นเถอะ ก็เรียกว่าลุยกันไปอะค่ะ แล้วในที่สุดความสำเร็จก็มาถึงค่ะ โอกาสดีๆ ถึงจะเป็นโอกาสเล็กๆน้อยๆ เงินเล็กๆน้อยๆ แต่มันก็ถือว่ามีเข้ามาค่ะ คุณก็ลองเสี่ยงโชคเสี่ยงทายดูบ้าง เผื่อจะมีโชคฟลุกๆให้คุณ ไม่แน่นะคะ บุญกุศลที่ทำไว้อาจทำให้เราได้โชคลาภเงินทองขึ้นมาก็ได้ แต่อันนี้ก็ต้องเป็นพื้นฐานแห่งความดีที่เราทำไว้ด้วยเนาะ บุญกุศลอะไรทำไว้ก็ไม่ใช่จะหวังให้มัน ทันทีทันใดมันก็สะสมไปเนาะอย่างน้อยก็เป็นความสุขเป็นการทำให้เรารู้สึกมีกำลังใจก็ขอให้คนปีมะเส็งอดทนต่อสู้นะคะค่อยๆสู้ต่อไปค่ะชีวิตมันจะดีขึ้นมาค่ะอะไรที่มันหนักอยู่ค่อยๆผ่อนคลายค่อยๆตัดสินใจและสิ่งดีๆจะเข้ามาความสำเร็จโชคลาภเงินทองก็จะมีเข้ามาค่ะอย่าท้อเลยค่ะเดี๋ยวมันมีมาแน่มันจะมาอย่างมหัศจรรย์โดยที่คุณไม่รู้ว่ามาได้ยังไงทั้งๆที่คุณก็ยังยังคิดว่ามันไม่พอที่จะหมุนไม่พอที่จะใช้อยู่ๆมันก็มีแบบฟุกๆเข้ามาค่ะมันจะเล็กๆน้อยๆแต่มันก็มีเข้ามาค่ะและในที่สุดคุณจะได้รับความสุขความสำเร็จปล่อยวางบ้างนะคะอย่ากังวลต่ออะไรที่มันมีมากนักทำให้คุณทุกข์แล้วก็ลังเลไปหมดวุ่นวายใจไปหมดขอให้คุณพักผ่อนใจบ้างแล้วก็จะดีขึ้นค่ะชีวิตของคุณในเดือนเมษายนนี้ก็ลุยเรื่องงานให้มันเต็มที่ค่ะแต่ว่าก็ต้องผ่อนคลายพักผ่อนบ้างและความสำเร็จจะกลับมาหาคุณค่ะขอให้คนปีมะเส็งทุกคน อดทนต่อสู้ค่อยๆแก้ปัญหาและปัญหานั้นจะมีทางออกเสมอค่ะความดีจะรักษาคุณให้คุณสู้ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วอันนี้ต้องบอกกันไว้นะคะทุกคน การดำเนินชีวิตมันเป็นการที่ทุกคนต้องฝ่าฟันด้วยตัวเองอยู่แล้วการดูดวงเนี่ยมันก็เป็นการให้กำลังใจกันเนาะเพราะฉะนั้นอะไรทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เป็นตัวเราเป็นคนเลือกและเป็นคนทำทั้งหมดการดูไพ่ยิปซีตรงนี้ก็เป็นการดูเพื่อให้กำลังใจกันขอให้คนปีมะเส็งก็อันไหนที่ดีใช่เก็บไปรับฟังเป็นข้อมูลสำหรับเป็นพลังใจตัวเองแต่ไม่ดีไม่ใช่ก็ปล่อยผ่านมันไปค่ะถ้าไงก็ฝากกดไลค์ Subscribe ช่อง Apo Astro เจ็ดห้า ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะถ้ามีอะไรผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ขอให้ทุกคนขอให้คนปีมะเส็งทุกคนโชคดีและได้รับสิ่งดีๆสมดังที่ตั้งใจและได้ทำดีตลอดมาขอให้พบแต่ความดีนะคะคนปีมะเส็ง